สวัสดีครับ เมาส์เมาส์วันนี้นะครับจะพาไปดูเมาส์ออกใหม่ของต่างประเทศครับ ซึ่งตัวแรกก็มาจากแบรนด์ xtrfy ครับ กับ xtrfy mz วัน นะครับในเวอร์ชัน White Rail ครับ ซึ่งหลักๆแล้วความสามารถนะครับก็จะเหมือนตัวสีดำนะครับเวอร์ชันสีดำนั่นก็คือเป็นเมาส์ทรงรูปร่างเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ค่าความสามารถอื่นๆคิดว่าเหมือนกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันที่สีครับ ซึ่งตัว White Rail เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ เป็นขาวขุ่นๆใสๆนะครับ ซึ่งก็ให้ความเรียบหรูนะครับ ดูแล้วสวยงามเลยทีเดียวครับ ซึ่งข้อสังเกตครับ พอเป็นสีขาวเนี่ย มันอาจจะแสดงผลไฟได้ไม่เต็มที่เท่าสีดำนะครับ เพราะว่าความเป็นสีดำเนี่ย เวลาเราฉายแสงฉายไฟลงไปเนี่ย มันจะเห็นชัดกว่า สีขาวมันก็อาจจะดูไม่ชัดเท่าสีดำนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นรีวิวหรืออะไรนะครับ อันนี้เราตัดสินเพียงแค่ภาพถ่ายนะครับ ก็ต้องรอดูรีวิวจากต่างประเทศครับ ซึ่งก็ตอนนี้ยังไม่มีใครรีวิวนะครับ แล้วก็มีโอกาสเข้าไทยครับ เพราะว่าตัวสีดำเนี่ยมันก็เข้าไทยมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ก็ขาดตลาดไปนานพอสมควรแล้ว เดี๋ยวก็ต้องดูเวอร์ชันสีขาวครับว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ครับ ส่วนตัวต่อไปครับจาก steelseries ครับกับ steelseries aerox wireless นะครับในเวอร์ชันที่มีชื่อว่า ghost นะครับ ซึ่งตัวเวอร์ชัน ghost เนี่ยเขาออกผลิตภัณฑ์มา สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือ Mouse aerox3 นะครับ เป็นเวอร์ชันสีขาวนะครับ แล้วมันจะเป็นขาวใสๆนะครับ คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยนะฮะ ซึ่ง aerox สาม สีดำเนี่ยผมก็เล็งๆไว้อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ พอมีตัวสีขาวออกมาก็สวยเลยทีเดียว แล้วก็คิดว่าอาจจะซื้อมารีวิวเร็วๆนี้นะครับ ให้รอเข้าไทยก่อนแล้วกัน สิ่งที่เปลี่ยนครับคือ feet เมาส์ด้านล่างครับ เวอร์ชันสีดำเนี่ยมันจะเป็น feet เมาส์จุดๆนะครับ ส่วนเวอร์ชันสีขาวเนี่ยเวอร์ชัน Ghost เนี่ยจะเป็น feet เมาส์สองจุดใหญ่ๆครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเรื่องของ texture ผิวสัมผัสครับ คือผมได้ไปลองจับสีดำมาแล้ว สีดำมันจะเป็นผิวสากๆด้านๆนะครับ แล้วก็เหมือนแบบขรุขระเล็กๆนะครับ ก็มันจะทำให้เราจับถนัดมากขึ้นนะครับ ถ้ามี texture สากๆแบบนี้ครับ ซึ่งตัวสีขาวเนี่ยจากที่ลองตัดสินจากภาพนะครับ มันเหมือนเป็นพลาสติกใสเรียบๆนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ มี texture สากๆหรือเปล่านะครับ ซึ่งอีกตัวที่ออกมาคู่กันนะครับ นั่นก็คือคีย์บอร์ดครับ Apex เจ็ด นะครับ เป็นคีย์บอร์ดสีขาวนะครับ ในซีรีส์ Ghost นะครับ แล้วก็ตัว keycap ครับ มันเป็น keycap เขาเรียกว่า keycap Pudding ครับ มันก็สามารถส่องแสงลอดออกมาจากตัว keycap ได้นะครับ ซึ่งก็สวยงามเลยทีเดียวครับ ก็รอเข้าไทยครับ ซึ่งไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่นะครับ แต่ก็คิดว่า steelseries Thailand ก็คงจะเอาเข้ามาขายครับ แล้วก็จาก steelseries ครับ ตัว Prime นะครับ steelseries Prime นะครับ ได้ออกรุ่นเล็กลงมานะครับ นั่นก็คือรุ่นมินินะครับ อย่างเช่นตัว Prime Mini Wireless นะครับ มันก็จะลดน้ำหนักลงมาจากตัวเดิมนะครับ คือตัวเดิมหนักประมาณ แปดสิบ กรัมครับ ตัวมินินี่ก็จะหนักประมาณ เจ็ดสิบสาม กรัมนะครับ แล้วก็จะมีขนาดที่สั้นกว่านะครับ สั้นกว่าประมาณ ห้ามิลลิเมตรครับ แล้วก็เตี้ยกว่าประมาณ สองมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างนี่จะลดลงมา หนึ่งมิลลิเมตรครับ ประมาณนะครับ ก็ไซส์ที่ออกมาครับ มันก็อาจจะเข้ามือคนเอเชียมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเดิมทีเขาอาจจะออกแบบเพื่อคนยุโรปนะครับ แต่พอมันเล็กลงมาเนี่ย คนเอเชียอย่างเราเนี่ยก็อาจจะจับได้ถนัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันก็ค่อนข้างเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ มันค่อนข้างที่จะสูงไปนิดนึงนะครับ ตัวมินิเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราจับถนัดขึ้นก็ได้ครับ ยังไม่ได้ลองเหมือนกันฮะ ส่วนค่าความสามารถอื่นๆครับ ก็เหมือนตัวรุ่นพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ระบบแม่เหล็กนะครับ ที่รองรับการคลิกได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อย ล้านครั้งเลยนะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ To Move Air ครับ มั่นใจได้เลยครับ กับยี่ห้อของ steelseries ครับ ก็นี่เป็นข่าวสั้นๆ สามข่าวครับ แล้วก็คอยติดตามกับเมาส์เมาส์ตอนหน้าครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาเล่าครับ ขอบคุณครับ